เอส เอ ยู ซี อี บริษัทไทย เทพรสเหรอจำกัดมหาชน ตัวนี้ผมไม่คุ้นเลย เอฟ ซี ขอมาครับ เกษตรอุตสาหกรรม จำหน่ายเครื่องปรุงอาหาร เครื่องหมายการค้าภูเขาทอง อ๋อ ซอสภูเขาทอง โอ้โห ถึงบางอ้อเลยเนี่ย ซอสปรุงรสแหละคุณ อืม ซีอิ๊วญี่ปุ่น ตาคินซัน อู้ อันนี้เคยกิน เคยกิน จะเสียงสองทำไมวะเนี่ย ซีอิ๊วผง ซอสพริก โอ้โห มารู้จักกับบ้าแล้ว ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ ไทยเทพรสนะ รายย่อยถือ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอง รายใหญ่เป็นบุคคล โอ้โห นามคุณเดียวกันเลยเป็นตับเลยนะ อ้าว ประกันมายังไงเนี่ย มีกรุงเทพประกันชีวิตถืออยู่ด้านล่างด้วยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะ นอกนั้นก็เป็นบุคคลหมดเลยนะครับ เป็นกลุ่มเจ้าของแล้วก็ครอบครัวเขานะครับ เอส เอ ยู ซี อี ดูงบหน่อย หนี้สิน สองร้อยเก้าสิบหก ล้าน สินทรัพย์รวม สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน หูย หนี้น้อยมากเลย ดูกำไรหน่อย สามร้อยสี่สิบห้า ล้าน สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน สี่ร้อยสี่สิบห้า ล้าน ห้าร้อยสี่สิบสาม ล้าน โห กำไรดีอ่ะ แต่ไม่โตหรอก แต่ดีอ่ะ เออ แต่ดีอ่ะ มองดูว่า เออ มันทรงออกทางบวกได้ สามสี่ห้า สี่สามเจ็ด สี่สี่ห้า ห้าสี่สาม คือมันมุมมองดีครับ แล้วสินทรัพย์เขาสูงด้วย ดูเทียบกับยอดหนี้ดิ อืม ดู อาร์ เอ ไหม โอ้ย อาร์ อี พุ่งทันทีเลย ยี่สิบ กว่า นะครับ ปันผลดีอีก โห กราฟจะรอผมไหมเนี่ย ปันผลดีอีก โอ้โห ดีทุกอย่างเลยนะครับ ไทยเทพรส ดูกราฟ เอส เอ ยู ซี อี ครับ ราคาปัจจุบัน ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาเส้น สองร้อยวัน ยี่สิบห้า บาท เก้าสิบสาม สตางค์ครับ มองแบบนี้ก็เป็นขาขึ้นนะ ปิดเขียวซะด้วยนะ ดูภาพใหญ่ครับ ภาพรวม อืม โอ้ เป็นหุ้นเก่า เขาเป็นหุ้นเก่านะ เข้าตลาดก่อนปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ เคยทำราคาฐานเตี้ยสุดนะ สองบาทแปดสิบ ตังค์ ไม่ลงเศษสตังค์ด้วยนะ ทำราคาสูงสุดอยู่ สามสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ ซึ่งตอนนี้ไอ้ สามสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์เนี่ย มุมมองมันเป็นราคาน่ารักไปแล้ว อืม ราคาน่ารักไปแล้ว ปรับฐานล่าสุด น่าจะเป็น circuit break นะครับ เคยเจอไปแล้วเนาะ เจอแต่ panic เนาะ ยังไม่เจอ circuit break อืม แค่ panic ก็ โอ้จีเจยวันเว้ย อืม ตีเส้นเทรนกดจาก สามสิบห้า ลงมาหา ยี่สิบ กว่าครับ คือเขาไม่ลงปรับฐานอะ ถามว่าผมสนใจไหม ผมชอบหุ้นปรับฐาน ปรับเป็น day เนี่ยหุ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นแท่งเทียนแบบโหวงโหวงอย่างนี้ พูดไงดีวะ คือแท่งเทียนไม่ค่อยเต็มครับ คุณต้องไปดู volume เขาด้วยนะ ว่า volume ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ถ้านักลงทุนท่านไหนที่เคยเทรดก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ เออ volume ตัวนี้เขาเป็นยังไงเนี่ย ว่ามันมันมากมันน้อยขนาดไหนมันแลแปลกๆมันแลน้อยๆเออมันแลน้อยๆนะครับ ตีเสร็จแล้วกลับไปนะ อ่าประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า SAUCE เนี่ย เป็นขาขึ้นแถวนี้ ประมาณ ยี่สิบสามบาทห้าสิบตังค์อ่า ประมาณนี้ครับ แต่เส้น สองร้อย วันบอกว่าเขาเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ตั้งแต่ปรับฐานไป ยี่สิบ บาทเนี่ย ช่วง ยี่สิบสาม บาท อ่า เนี่ย เห็นไหม เริ่มเป็นขาขึ้น นี่เขาเขาต้องแตงแถวนี้มาตั้งนานนะ กว่าเขาจะกลับปื๊บขึ้นไปได้ใหม่นะครับ อืม คำถามถัดไป SAUCE ยังเป็นขาขึ้นอยู่ไหม ยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับ อย่าหลุด ยี่สิบห้า บาทนะ อย่าหลุด ยี่สิบห้า บาทนะ แต่ถามว่าผมเทรดไหมไม่นะครับ คือมัน อ่ะ ผมให้ดูแบบนี้ก่อน อยู่ไหนละ สามสิบ กว่าบาทเนาะ ตอนนี้เราเหลือเท่าไหร่ ยี่สิบเก้า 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 นะ ดู time frame นี้ดีกว่า อ่ะ จะเห็นชัด อ่ะ แบบนี้นะ แบบนี้นะ จาก ยี่สิบเก้า ผมตี สามสิบ แล้วกัน ดอยเดิมอยู่ สามสิบห้า เรามี upside เล่นแค่ ห้า บาท เล่นแค่ ห้า บาทนะ อืม แต่มุมมองตอนนี้ผมอ่ะ ผมเห็นว่าเขาเป็น เป็นขา rebound มากกว่า เป็นขา rebound มากกว่า แต่เขาดีอย่างหนึ่งคือเขายังไม่หลุดเส้น สองร้อย วันไปเยอะ ถูกไหม ยังไม่เป็นเทรนขาลงจริงจัง อันนี้เหมือนเป็นการ sideway ออกข้างเพื่อต้องการขึ้นต่อ เพื่อต้องการขึ้นต่อ แต่มุมมองแล้วว่าเหลือการเทรดกำไรมองแค่ ห้า บาท แต่ถ้าเขาลงจริงๆก็ โอ้โห ถ้าเกิดเขาปรับฐานลงมา สิบ บาท สิบห้า บาทนะครับ มุมมองที่มันจะขาดทุนมันจะเยอะถูกไหม ถ้าเกิดเรามองขานี้เป็นขา rebound ถูกไหมเป็นขา rebound นะครับ ก็ต้องระวังตรงนี้หน่อยนะ ระวังตรงนี้หน่อยนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยเทรดอย่างนี้ไง แต่ถามว่า SAUCE เนี่ยจะขึ้นต่อไหม อ่านแนวรับแนวต้านครับ เดี๋ยวผมขอหาแนวรับฝั่งนี้หน่อยนะ อ่า เออมันมีอยู่ตรงนี้นะเนี่ย มีอยู่สองยอดนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวตีตรงนี้ก่อนนะครับ แนวรับแรก ยี่สิบเจ็ดบาท ยี่สิบห้าตังค์ อืม แนวรับถัดมา ยี่สิบหกบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์ แนวรับหลังพิงฝา ยี่สิบหกบาท ยี่สิบห้าตังค์ ไม่ต้องกลัวครับ หลุด ยี่สิบหกบาท ยี่สิบห้าตังค์ หลุดแน่ๆ ไอ้ ยี่สิบห้าบาท เก้าสิบสามสตางค์เนี่ยนะครับ แนวต้านแรก แนวต้านแรกราคาเขาเลยครับ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า เนี่ยเขาชนปิดชนพอดีนะ แนวต้านถัดไปก็ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า กับ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า เดี๋ยวผมขอมองกองฝั่งนี้ก่อน อ่า นี่นี่นี่ นี่ครับ โอ้โห อันนี้อันใหญ่ อันใหญ่เลย ถ้าเกิดเราผ่าน ยี่สิบเก้า เราจะไปไหนต่อนะ ผมมองนี้ก่อน หุ้นตัวนี้ผมว่า volume น้อยไหม มันถึงยิงแทงขึ้นเป็นไส้ได้ขนาดนี้นะ ระวังนะครับ ระวังนะ เรื่องของเรื่องถ้ามีของแล้วออกไม่ได้ คือถ้าเกิดมีเยอะออกไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้ว่า volume เคย support เยอะขนาดไหนนะครับ ผมต้องบอกว่าเออ ถ้าเกิดเทรดเดอร์ท่านไหนเคยเทรดนะ คอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า เอ้ย volume มันเป็นยังไงเนี่ยนะครับ เซียนบางคนที่เขาเทรดหุ้นเขาจะมอง volume ก่อนเลยครับ สมมติเขาถือตัวนี้เป็นแบบหลักแสนหลักล้านหุ้นเงี้ย แล้วเขาจะเคาะออกเนี่ย เขาจะออกได้ไหม อืม เขาจะออกได้ไหม ถ้าเกิด volume มันมีหลักหมื่นยุ่งเลยนะ ยุ่งเลยนะครับ ยุ่งเลย ออกไม่ได้นะครับ ขนาดกำไรยังออกไม่ได้เลย งงไหม อืม นะครับ ต้องระวังนะ อ่า เรามาดู SAUCE สรุปแผนก่อน สรุปแผนก่อน ผมเพิ่มแนวรับอีกแนวหนึ่งดีกว่า เพื่อการหนีทัน <laughs> นะครับ upside เหลือแค่ ห้า บาทเองนะครับ สรุปแผนครับ SAUCE แนวรับแรก ยี่สิบแปด บาท แนวรับถัดมา ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า แนวรับถัดมา ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับ แนวรับหลังพิงฝาอยู่ ยี่สิบหกจุดสองห้า นะครับ ห้ามหลุดนะ ห้ามหลุดนะ ถ้าหลุดมันจะไหลลงไปแล้วหลุด ยี่สิบห้าจุดเก้าสาม ได้ง่ายมากนะครับ แนวต้านแรกราคาปัจจุบันครับ ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า ตังค์ แนวต้านถัดไป ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า คุณต้องผ่าน ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า ได้ก่อนนะ คุณถึงจะไปหลัก สามสิบ กว่า นี่คุณต้องไปทำลายด่านนี้เลย นี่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  อันเนี้ยน่ากลัว เอาตรงๆ เนี่ยน่ากลัว เพราะอะไร ฐานนี้มันอยู่โซนนี้แล้วไง มันอยู่โซนนี้แล้วครับ มันอยู่โซนนี้แล้ว คุณคิดว่าเขาติดแต่ปีไหนเนี่ย สองพันสิบสาม ไหม เออ เขาติดนานแล้วนะ ตรงเนี้ย อ่า นะครับ ระวัง ระวัง ระวังนะครับ ระวัง อืม แผนก็ประมาณนี้นะครับ คนที่มีของผมไม่รู้ว่า เอฟ ซี ทุนเท่าไหร่นะ วางแผนออกด้วยนะ ถ้ามันหลุด ยี่สิบหก บาท เออ ถอยดีกว่าครับ ถอยดีกว่านะครับ แล้วก็ดูหุ้นมันสูงแล้ว ไหนขอดูเส้น ยี่สิบ วันหน่อย เส้น ยี่สิบ วันว่างไง เส้น ยี่สิบ วันบอกว่าอย่าหลุด ยี่สิบแปด บาท สิบสอง สตางค์นะเธอ เดี๋ยวสิงามไส้ อืม นี่ครับ ขาย่อเนี่ย เขาเรียกว่าเตือน แต่ถ้าขาลงเนี่ย เขาเรียกว่า เอ้ย เตือนไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ทำไมถึงไม่หนี ตั้งแต่ ยี่สิบแปด ถูกไหม คุณจะมาหนีอะไรตอน ยี่สิบห้า อืม อันนี้เขาเตือนแล้วนะ เขาเตือนแล้วนะ นะครับ ประมาณนี้นะ ตีเส้นเทนขาขึ้นฝั่งโล โอ้ย อย่างนี้มองง่าย มองง่ายเลย นี่ครับ เส้นเดียวรู้เลยเนี่ย ถ้ามาหลุดแถวแถวนี้นะ หลุด ยี่สิบเจ็ด นะ ขาขึ้นพังทลายเลยครับ กลายเป็นขาลงทันทีนะ ขาลงทันทีนะครับ ระวังด้วยเนาะ ระวังด้วยเนาะ ไปดูจุดปรับฐานหน่อยไหม เผื่อใครอยากสะสมตัวนี้ในราคาปรับฐานเนาะ อ่า อ่ะ ลองดูตัวนี้ ดูตัวนี้ ถ้าลงเหรอ ควรจะเป็นโซนนี้ เห็นไหมเนี่ยครับ โซนนี้ หรือโซนนี้ อ่า เอาโซนนี้แล้วกัน โซนนี้ถึง ถามว่า สองบาทแปดสิบ ลงได้ไหม ต้องดูสถานการณ์ตลาดตอนนั้น ถ้าตอนนั้นตลาดแบบโหลงหนักๆเลยนะ คือเป็นขาลงเต็มตัวของตลาดเงี้ย โอ้โห ตัวนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์ถึงนะครับ มีสิทธิ์ถึงนะ ถ้าตัวจุดสะสมของ เอส เอ ยู ซี อี เนี่ย ควรจะมองการจบรอบมาที่ แบบนี้เนาะ วืบ มานี่ก็ผมว่าก็โอเคแล้วนะ ใต้ ใต้ สิบสี่ บาท ใต้ สิบสาม บาท ผมว่าโอเคนะ เออ แต่ถ้าเผื่อไม้สองไว้หน่อยก็เผื่อใต้ ใต้ สิบ บาท อืม ก็โอเคนะครับ โอเคเลย คือผมเห็นงบแล้วแบบ สวยอะ่ะ โอ้โห ชื่นชมผู้บริหารในการบริหารงานเลยนะ คือถือว่าโอเค แล้วปันผลดีอะโห คุณรักนัก นักลงทุนรักคุณเลยนะครับ รักคุณเลยนะ เนี่ยมาแถวแถวนี้หน่อยนะ อืม แจ่มเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ เอส เอ ยู ซี อี ไทยเทพรสนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ